สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆร่วมโครงการนะคะ <laughs> เพื่อนๆที่ทำอาชีพเดียวกันกับเหมียวนะคะ ก็ ส่วนตัวเหมียวนะอยู่ประเทศเยอรมนีเมืองมิวนิกนะคะ นอกเมืองมิวนิกเนี่ยก็ไกลพอสมควรประมาณ 30-40 กิโลเลยนะคะ ส่วนที่เหมียวขายของก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือขายให้คนที่แบบเป็น local จริงๆ คนที่เป็น Bavarian Bayerisch จริงๆนะคะ คือ คนที่อยู่แถวเนี้ยก็คือ จะชอบทานอาหารที่แบบว่า ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะคะ แค่เราปรับให้มันเข้ากับเขาแค่นั้นเองนะคะ มีหลายคนถามเหมียวมานะคะว่าเคอรี่ที่เหมียวใช้น่ะมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเหมียวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวกล้องมาใกล้ๆแล้วกัน ส่วนกะหรี่นะคะ เป็นแกงกะหรี่เนี่ยนะคะก็หรือเคอรี่นะคะ เอาเคอรี่เรียกชื่อว่าเคอรี่แล้วกันนะคะ ของเหมียวเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ 5 ตัวนะ จริงๆแล้วเคอรี่ของไทยมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือพะแนงนะคะ แต่ทีเนี้ยพะแนงนะคะ ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยหมายถึงว่าตรงที่เหมียวขายนี่แทบจะไม่ได้ขายเลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพะแนง ที่ เหมียวทำครั้งแรกเนี่ยก็คือลูกค้าที่อยู่แถวเนี้ยเขาจะชอบทานเคอรี่ทุกอย่างจะใส่ผักหมด ถึงแม้เราจะอธิบายให้เขาฟังนะคะว่าพะแนงบ้านเราเนี่ยจะใส่แต่ใบมะกรูดอย่างเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะใส่มะเขือมะเขืออะไรมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงเนาะหรือมะเขือเปราะก็ได้แต่ว่าที่เนี่ยนะคนแถวนี้ไม่ชอบกินมะเขือค่ะ ตัวเมียก็ไม่ชอบกินมะเขือนะคะ มันคันเหงือกคันฟันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะใส่ผักหมดเลย แล้วทีเนี้ยผักของเราใส่อะไรบ้าง ก็จะเป็นผักพื้นเมืองที่นี่เลยค่ะ พวกเคอรี่ทั้งหลายนะ จะเป็นผักพื้นเมืองพวกบรอกโคลีพวกบรอกโคลีจะเป็นผักกาด เป็นดอกกระหล่ำไม่ว่าจะเป็นแครอทไม่ว่าจะเป็นบวบญี่ปุ่นผักแข็งๆทุกอย่างนะคะ เราจะใช้ผักที่นี่หมดเลยนะคะ คือ เอาจริงๆก็คือจะหน้าตาเคอรี่หรือแกงกะหรี่ที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนเมืองไทยนิดนึงเพราะว่าเราจะทำรสชาติให้มันเข้ากับ ปากของคนแถวเนี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเรายืนยันที่จะทำออกไปแล้วทำไม่ได้ขายสิ่งที่เราลงทุนไปแล้ว เราก็จะเจ๊งจะขาดทุนก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะคะเพราะว่าลงทุนในเงินยูโรนี่ไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะคะ ทุกคนนะโอเคนะเคอรี่ที่เหมียวขายก็จะมีแกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานบอกเลยว่าที่เนี่ยขายไม่ค่อยได้เลยอ่ะทุกวันเนี่ยเหมียวจะทำสามแกงนะคะสามแกงเคอรี่อ่ะอย่างวันนี้นะคะก็จะมี มัสมั่นแกงเหลืองแกงแดงนะคะก็คือเหมียวจะทำน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำซอสเนาะน้ำเคอรี่นะคะจะแยกผักไว้ เหมียวจะทำสักประมาณ2 กิโล2 กิโลครึ่งนะคะ2 กิโลครึ่งอย่างละ2 กิโลครึ่งเนี่ยเหมียวจะทำน้ำ extra ไว้ แล้วเหมียวจะลวกผักไว้ต่างหาก แล้วก็ถ้าใครอยากจะกินเป็น เฉพาะผักอย่างเดียวก็เคอรี่ใส่ผักอย่างเดียวเนี่ยก็ได้เลยนะเราก็แค่ตักข้าวแล้วก็ตักผักแล้วก็ตักน้ำแกงราดที่เขาเรียกว่าซอสนะคะซอสเยอะฝรั่งนะคะทานกับข้าวนะคะไม่ใช่ฝรั่งนะหมายถึงว่าฝรั่งบางคนหรือฝรั่งที่เหมียวอยู่เนี่ยจะทาน ผักเยอะหมายถึงถ้าเขามาร้านอาหารไทยเขาอยากจะทานผักเยอะ แล้วก็ขอน้ำซอสเยอะๆนะคะทุกคนนะ ก็คือ มันก็จะมีเมย์ก็จะทำแกงกะหรี่ไว้ใช่ไหมแล้วก็จะใส่ผักนะฮะ ผักอย่างเดียวก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าจะใส่ใครจะใส่ปลากรอบนะเดี๋ยวอ่านกันก่อน ใครจะใส่ปลากรอบเป็ดกรอบไก่กรอบหรือว่าไก่ fillet นะคะหรือว่าจะเป็นเนื้อหรือว่าเป็นกุ้งก็ได้นะคะตามที่ลูกค้าเลือกได้เลยแล้วเนื้อต่างๆเนี่ยเราก็จะรวนไว้นะคะหรือเราจะรวนไว้อย่างไก่เราจะรวนไว้แบบว่าเป็นกิโลไว้นะคะเวลาลูกค้ามาเราจะตักเสิร์ฟแบบนี้ง่ายๆหน่อย จริงๆแล้วการที่เราทำอาหาร Imbiss กับ restaurant เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันในด้านของการเสิร์ฟอาหารนะคะของเรา Imbiss เนี่ยมันจะเป็นอาหารที่แบบว่าเหมือนข้าวแกงนะทำไว้ทีละเยอะๆนะคะ แต่ว่าก็จะมีแม่ครัวเพิ่มอาหารเข้าไปเพื่อที่จะให้มันสดใหม่นะคะ ข้อดีของการทำข้าวแกงคือเราจะได้ทานแขกแต่ว่าข้อเสียคือถ้าทำไว้แล้วไม่ได้ขายนี่ผักมันจะเหี่ยวแล้วอาหารมันจะเซ็งมันจะไม่อร่อยทีเนี้ยเราก็จำเป็นต้องมีกุ๊กแบบว่าต้องคอยดูแล้วก็คือคอยทำนะคะคือไม่ต้องทำเยอะก็คือทำทีละประมาณ พอเหมาะกะว่าลูกค้าจะมาอะไรแบบไหนคือกุ๊กเขาจะรู้ค่ะคนทำงานอยู่มันจะรู้อะค่ะโอเคเนาะเคอรี่ที่เมียทำนี่มีจะตัดพะแนงออกไปเลยเพราะว่าพะแนงที่เนี่ยแทบจะไม่ได้ขายเลยอย่างที่บอกไม่มีผักค่ะเพราะว่าลูกค้าฉันอยากกินผักบอกว่าพะแนงบ้านเราเราก็ไม่อยากจะทำให้มันแบบว่าดราม่ากันนะคะว่าทำไมพะแนงไม่ผักไม่มี ทำไมต้องใส่ผักนู่นนี่นั่นแต่คนที่นี่เขากินแบบนั้นค่ะแต่เราก็คือตัดปัญหาก็คือตัดออกไปเลยนะที่ร้านของเมียก็จะมีเขียวแกงเขียวหวานแกงแดง yellow curry มีน้องคนหนึ่งถามมาว่าพี่เหมียว yellow curry นี่มันคืออะไรเอาจริงนะอยู่เมืองไทยไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> มัสมั่นเคอรี่นะคะก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็น peanut butter ก็จะเป็นซอสเนยถั่วอันนี้เหมียวจะมาทำเป็นครีเอทีฟแล้วก็ทำเป็นซอสประจำร้านของเหมียวเลยก็คือเป็น signature ของร้านเหมียวเลยซึ่งลูกค้าชอบมากก็คือเหมียวจะทำเป็น เหมือนกับว่าเป็น peanut curry นะคะประมาณนั้นก็จะใส่พริกแกงแดงนิดนึงมัสมั่นนิดนึงแล้วก็ถั่วซอสถั่วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำปลาซีอิ๊วขาวเหมือนเราทำเคอรี่อะค่ะ ไทยแบบนั้นเลยนะแล้วก็ทำเป็นซอสเรียกว่าเติม เอามาทดแทนจากมัสมั่นที่มันขาดไป แล้วทีนี้นะคะแกงเขียวหวานก็คือ ลูกค้าทานน้อยมากที่นี่ถ้าเป็น Fine Dining Restaurant นะคะ เหมียวตัวเหมียวเนี่ยอย่างสายโรงแรมทำงานโรงแรม restaurant มาเหมียวรู้นะคะสมัยก่อนนะที่ไม่ได้อยู่ยุโรปนะแต่ก่อนเหมียวอยู่ดูไบนะคะเกือบ2 ปีแล้วก็คือ หรือทำงานที่เมืองไทยเนี่ยแกงเขียวหวานนี่ number one เลยนะหรือว่าที่บ้านเราก็แกงเขียวหวานนะที่หนึ่งเลยนะแต่ที่เนี่ยลูกค้าชอบทานนี่ค่ะ yellow curry แปลกตาไหมทุกคน yellow curry เขาทำยังไงyellow curry เราก็ทำเป็นใส่ไก่ก็ได้นะคะแต่ฝรั่งที่นี่นะคะจะไม่ทานไก่เป็นตัวไม่ ไก่ที่มีกระดูกจะไม่ทานจะเป็นเนื้อ fillet หมดเลยเราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆอ่ะทุกคนแล้วก็ใส่มันฝรั่ง แล้วก็ใส่หอมขาวจะใส่ถั่วก็ได้ทำเหมือนมัสมั่นเลยค่ะแล้วทีนี้อย่างที่บอกฝรั่งเขาบอกว่า โอ๊ย อยู่ที่นี่ก็กินมันฝรั่งเยอะแล้ว ฉันขอผักได้ไหม ก็ไม่เป็นไรเราลวกผักไว้แล้วนี่คะเหมียวน่ะลวกทั้งมันฝรั่งทั้งผักไว้ทั้งผักทั้งมันฝรั่งไว้เลย เอาตามที่ลูกค้าอยากทานเลยค่ะทุกคนนะ แต่ก็คืออย่างที่บอกว่าฉันไปทานที่เมืองไทยทำไมไม่เป็นอย่างนี้เราอธิบายให้ลูกค้า เข้าใจได้ค่ะทุกคน ก็คืออย่างที่เหมียวทำงานการโรงแรมนะคะ การท่องเที่ยวมาแล้วก็แล้วด้าน service มา ก็คือมันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องแบบนี้แบบเป๊ะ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 อย่างเงี้ยแน่นอนเราทำอาหารไทยเราก็ต้องทำเป็น base ของมันอยู่แล้วใช่ไหมคะเราจะไม่ผิดแผกหรอกผัดกะเพราเราก็จะปรุงเหมือนผัดกะเพราทั่วไปแหละเราเติมรสชาติอย่างที่เราต้องการนะคะ ทุกคน แต่อย่างที่บอกกับผัดกะเพราที่นี่ก็คือ ขอผักเยอะขอน้ำซอสเยอะนะคะน้ำซอสก็ไม่ใช่พวกน้ำปลาน้ำ soy sauce น้ำซอสถั่วเหลืองนะไม่ใช่ค่ะ คือเราจะใส่ chicken stock เพื่อที่จะเอาไปละลายน้ำซอสตรงนี้ที่มันเค็มน่ะให้มันจางๆ เพื่อมันจะเป็นน้ำเยอะมันจะไม่ได้เค็มมากนะทุกคน ก็คืออย่างที่บอกอะ flexible การทำงาน flexible ร้านของคุณไม่ได้อร่อยที่สุดในโลกนะคะ ทุกคน อย่าบอกว่าร้านฉันอร่อยที่สุดในโลกไม่ใช่เลย เพราะว่าเหมียวก็บอกว่าร้านอาหารตรงเนี้ยก็คือแบบ original ไทยพอไปกินแล้ว มันก็เป็นรสชาติที่แม่ครัวเขาชอบนะคะใช่ไหมคะอย่างเหมียวไปกินส้มตำแบบ เอาแบบอีสานจริง ๆ เลยอ่ะเขาไม่ใส่น้ำตาลแต่เมียเป็นคนอีสานจริงแต่เมียต้องใส่น้ำตาลคำจะได้กลมกล่อมนะจะออกเปรี้ยวหวานด้วยซ้ำไป คนเรากินไม่เหมือนกันนะคะ คือ you are not the best เธอไม่ใช่ที่ดีที่สุดในโลกนะคะ ดังนั้นการทำงานด้านบริการเนี่ยมันจะมีอะไรหลายหลายๆอย่างไม่ใช่เฉพาะแบบว่าอาหารเราอร่อยอย่างเดียว แต่ มันจะขึ้นอยู่กับ การพูดการจาการใส่ใจลูกค้า ลูกค้าก็ไม่อยากจะกินมันฝรั่งเนี่ยเพราะว่าฉันกินอยู่บ้านเยอะแล้วอะไรเงี้ยเออก็ไม่เป็นไรงั้นเธอเอาผักอันนี้แทนไหมมันได้ค่ะ แต่ฉันจะบอกเธอให้นะว่าอยู่เมืองไทยเขาจะฉันจะกินแบบนี้แบบนี้นาเขาบอกว่ากินแบบนี้แหละไม่เป็นไรถ้าอยู่เมืองไทยฉันก็กินที่แบบเมืองไทย จะเป็นอย่างนั้นค่ะ คือมันขึ้นอยู่กับการพูดการจาการบริการทั้งหลายเมียวเป็นเด็กเสิร์ฟมาตั้งแต่อายุ 19 ปีนะคะจนกระทั่งทุกวันนี้ก็คือเรารู้เลยว่าเราจะ รับมือลูกค้ายังไง นะก็คือเมียวเห็นหลายคนนะคะเวลาไปกินร้านอาหารไทยที่มิวนิกกันนะคะ โอ้ เด็กเสิร์ฟนี่เหมือนเราจะต้องไปง้อเขานะไม่ใช่ค่ะ แบบเสียใจกับคนที่มีเด็กเสิร์ฟแบบนี้นะหมายถึงว่าเจ้าของร้านนะ เสียใจนะคะที่แบบมีพนักงานแบบนี้นะก็คือคุณไม่มีหัวใจบริการเลยนะคุณไม่อยากทำคุณไม่ต้องทำนะคะ ถึงคุณจะโกรธหรือว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหน แต่ว่าคุณก็ต้อง มีเวลาอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจยิ้มแย้มแจ่มใสแน่นอนค่ะมันก็ไม่ใช่ทุกครั้งอ่ะที่เนี่ยเราก็ไม่ ได้บริการลูกค้าแบบว่าลูกค้าเป็นพระเจ้านะคะที่เยอรมันอ่ะคือเราสามารถถกเถียงกันได้ คือฝรั่งเขาเข้าใจเหตุผล เขาจะไม่ โกรธเลยค่ะเขายังจะกลับมากินอีกอยู่ถ้าเราแบบไม่ใช่นะอย่างนั้นอย่างนี้เราจะบอกเขาอย่างนี้ถ้าคุณกินก็ได้นะแต่มันจะเค็มนะอย่างเช่นเมียมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเวลาเมียทำกับข้าวใช่ไหมอาหารของเรามันจะโชว์ใช่ไหมเยอะใช่ไหมพอเราทำผัดไทยไว้เยอะแล้วทำหมี่ซัวไว้เยอะแล้วนะมันใกล้กันกับซอสเคอรี่ใช่ไหมฉันขอผัดไทยนะฉันขอน้ำซอสเนี่ยโอ้ว่า ผัดไทย มันจะต้องเป็น it have to be very original นะก็คือคุณไม่ควรจะใส่ซอสอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าฉันผัดใส่ซอสมันแล้วอะไรเงี้ยถ้าคุณเติมซอสนี่มันจะเค็มมากแล้วอีกอย่างมันไม่ใช่ไทยนะถ้าไปกินร้านอื่นเธอจะมา เปรียบเทียบร้านฉัน แบบเนี้ยว่าร้านเหมียวไม่อร่อยไม่ original ไม่ได้นะคะคือแบบนี้เพราะว่าฉันกินแบบเนี้ยก็ประมาณนั้นนะคะโอเคโอ้ยยาวเลยโอเค ร้านเหมียวก็คือมี5เคอรี่นะคะของเหมียวก็คือใช้ Peacock Brand นะคะก็คือ ตาไก่ต้มก็คือรู้สึกว่ามันอร่อยถูกปากเหมียวนะคะก็คือแบรนด์อื่นเหมียวไม่รู้นะคะก็คือเหมียวเคยทานแล้วเหมียวไม่ถูกปากนะเหมียวก็จะทำก็คืออาทิตย์หนึ่งจะทำ3แกงนะคะมี มันก็จะมีแกงซ้ำกันบ้างเป็นบางวันแต่ว่าซอสถั่วนี่เกือบทุกวันเลยซอสถั่วมีอาทิตย์หนึ่งเปิด5วันใช่ไหมก็คือมีอยู่4วัน <laughs> ที่ทำ4วันใช่ไหม เพราะว่าทำไมไม่ทำ5วันไปเลยเพราะว่ามันมีหลายซอสค่ะก็คือที่ใส่บอมเรามันไม่พอที่ใส่ทำความร้อนมันไม่พอก็จะมี green curry นะคะแกงเขียว red curry นะคะแกงแดงแล้วก็ yellow curry นะคะแกงเหลืองนะคะแล้วก็คือมัสมั่นแล้วก็ peanut butter curry นะคะตัวนี้ก็คือเผ็ดสุดนะสีเขียวนี่เผ็ดสุดนะทุกคนไม่ใช่สีแดงนะอันนี้เผ็ดสุดเลยนะคะสีแดงนี่จะเผ็ดรองลงมาแต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นรสชาติ ที่ไม่ก็คือแบบว่าไม่เผ็ดมากแล้วมัสมั่นก็คือกลมกล่อมรสชาติกลมกล่อมนะตัวเมียชอบตัวนี้ที่สุดก็คือมัสมั่นแต่เอาจริงคือเมียไม่ชอบกินแกงกะทิเลย <laughs> เวลาไปทำกับข้าวนะเมียเป็นคนอีสานจะไม่ชอบกินแกงกะทินอกจากกินของหวานนะกินได้เป็นกะละมังนะทุกคนนะ ก็อย่างเงี้ยค่ะคือ base ของเราเนี่ยเคอรี่ทุกอย่างเนี่ยเราจะทำน้ำเคอรี่ไว้นะเราจะลวกผัก extra เลยก็คือเวลาเราทำกับข้าวเนี่ยเราจะใส่แบบ น้ำเคอรี่แล้วใส่ผักรวมหมดเลยลูกค้าที่นี่จะกินแบบนี้ยกเว้นใครมาฉันอยากจะกินมัสมั่น original เมียก็มีเมียมีทุกอย่างค่ะเมียไม่เตรียมไว้หมดแล้วใครอยากกินแล้วบอกใครอยากจะกิน original บอกได้เลยนะคะคนไทยมาค่ะคนไทยมาบอกเลยอยากกินมัสมั่นแบบ original ได้เลยค่ะไม่มีปัญหาใส่มันฝรั่งใส่ถั่วนะคะใส่ถั่วลิสงใส่หัวหอมเนี่ย มันจะมีบางคนเข้ามาแหละร้านเหมียวไม่ original เลยก็ผัดกะเพราก็น้ำเยอะแล้วก็ผักเยอะก็คุณไม่สั่งเราไม่รู้บางทีลูกค้า มันเยอะอะค่ะเราดูแลไม่ทั่วถึงค่ะคุณ นะทุกคน คนไทยบางคนก็ชอบตินะหนูไม่ได้บูลลี่คนไทยนะแต่บางคนก็คือติแต่ก็ยังมาอยู่ฉันไม่เข้าใจคุณก็ต้องเข้าใจบริบทของคนทำงานนะแต่เมย์ก็เข้าใจเขานะว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้เขาไม่ได้มีประสบการณ์ด้านการทำงานแบบนี้ก็คือไม่ได้โกรธนะแต่แบบ บางทีมันก็ นะบางทีก็ ปล่อยวางนะคะแต่คือโชคดีหน่อยแถวนี้ มีลูกค้าที่ว่าไม่ได้เรื่องมากนะคะถึงจะมีคนไทยเข้ามาบางคนก็น่ารักนะ มีน้อยคนเลยที่พูดมากเพราะอะไรนะ ก็รู้อยู่แล้วนะคนไทยกลัวกันได้ดีเยอะๆทุกคนเนี่ยก็นี่ค่ะ Peacock Brand ตาไก่โต้งค่ะทุกคนเคอรี่ที่ขายดีที่สุด ก็คือตัวนี้ค่ะ yellow curry รองลงมาก็ตัวนี้ค่ะ รองลงก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ที่โหลเลยค่ะ โอเค วันนี้แนะนำเคอรี่แค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ